ดีนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่เกม ROV ตอนนี้ก็2 ทุ่ม เราก็ต้องเงียบไว้เพราะว่ามีคนนอนอยู่ นี่นะ skin ตัวนี้เลยนะ เป็น skin วิสคริส เป็น skin ฟีนิกซ์นะ skin บิสเบล ผมก็เพิ่งโหลด RV มาแป๊บเดียวนะ ไหนลองดูซินะ มีเอฟเฟกต์ skill หรือเปล่า ผมจะเล่นใน3 3 3โอ้ยังไม่ได้โหลด3 3นี่หว่า โหลดสิ ผมยังไม่ได้ตั้งหลายอย่างนะ โหลดแต่ช้านิดนึงนะ รอสักครู่ เดี๋ยวผม ว่าผมวันนี้ดีกว่าวะ มาแล้วกำลังจะเสร็จแล้วตอนนี้ เสร็จแล้วฮะ จะอะไรคือจับคู่ UI วะ รอให้มันโหลดเสร็จก่อนนะตอนนี้ คู่ UI คืออะไร เอฟเฟกต์เหรอ หรือว่าอะไร ผมก็ไม่รู้นะตอนนี้ เรามาลองเล่นกันนะ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์นะ เพราะผม นะผมไม่มีเอฟเฟกต์นะ คนหลังมันไม่มีเอฟเฟกต์นะ มาผมต้องการจะเล่นเป็น ที่ ผมไม่ฟาร์มดีกว่าผมขอเป็นรองเท้า ผมไม่อยากฟาร์ม นี่นะ skin ใหม่ โอ้ทีมมันเป็นวอลคาร์ด เป็นวอลคาร์ดเป็น อะไรนะ เป็นลาวิว โอ้ เฮ้ยเท่นะ เป็น skin ที่หายากของซี่นะ ว่าเขาจะ ไม่น่ามีให้รับอีกแล้วนะฮะ skin นี้ เอาเลยว่าโจมตี เป็น critical ดีกว่า แนะนำว่ามีอยู่ critical อะไรดีวะ ฟันนิทูตดีกว่า วิ่งกลับบ้านเลยครับรอเลย ชิบหายแล้วโอ้โห ไม่ทัน ตายเลยนะ คือแบบย้อน แต่ผมจะไม่ยอมแพ้นะ ถึงผมจะแพ้เพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะคนนี้ คือผมสี่แรงครับแต่ผมก็เล่นตัวอะไรไม่เป็นเหมือนกันนะ ลิปปิ้ง มึงดูลิปปิ้งด้วยกูเลย ทำไมมีแต่กูตายกันอย่างนี้
An ally has been defeated.
กูดึงเข้าไปดิเพื่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ขาดแรงมาก เป้าขาดตอนนี้เป้าขาด ชิบหายเฮ้ยมันมาเอากูในป้อม อย่าพึ่งนะเป้าขาด
An enemy has been defeated. Double kill.
ผม
To the fastest go the spoils.
โอ้ยโอ้ยป้อมแตก คือมาดีกะโหลกโอ้ยเกือบ มันจะแตกโอ้ยโอ้ยมารับแทนกูหน่อยโอ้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 แตกโอ้ยเหี้ย เมื่อกี้นึกว่าจะไม่แตก ผมว่าใกล้แพ้แล้วเนี่ย
Shut down.
สกินนี้ก็จะมี กิจกรรมไปถึงวันที่นี้นะผมจะบอกนะครับพรุ่งนี้ผมจะลงเป็น จินน่าดีป่าวะพรุ่งนี้ผมจะลงเป็นจินน่าไฟนะ เตรียมตัวดูเลย อาจจะพรุ่งนี้หรืออาจจะวันมะรืนแต่ว่าต้องได้ลงแน่นอนละผมว่า ไอ้บ้า ไปต่อยมันสักหมัดสิคือตาย ผมว่าแพ้แล้วว่ะ
An enemy has been defeated.
ผมว่าน่าจะแพ้แล้วน่ะ นี่นะสกินเนี่ยมัน นี่นะต้องเข้าร่วมจัดอันดับ10ครั้งนะ ถึงจะได้สกินนะฮะ ก็จบแล้วนะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ แล้วอย่าลืมคลิก รูป อะไรเป็นกระดิ่งนะ ให้ผมแจ้งเตือนตลอดนะบ๊ายบายไปแล้ว